ถั่วแขกผัดเต้าซี่ครับทุกคนนี่ครับมาทำให้ทุกคนชมนะครับเผื่อทุกคนจะเอาไปทำทานนะครับ สดๆนะครับ กรอบๆครับ หอมเต้าซี่ครับ หอมพริกหอมกระเทียมครับ อร่อยมากๆครับ นี่ทุกคน อืม เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนชมนะครับเผื่อทุกคนเอาไปทำทานนะครับไปรับชมกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับเป็นเมนูที่ว่าทุกคนสามารถทำทานได้นะครับ ก็คือถั่วแขกครับ ถั่วแขกผัดเต้าซี่นะครับผมจะมาทำเมนูถั่วแขกผัดเต้าซี่ให้ทุกคนชมนะครับเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับไม่ต้องทำซอสนะครับ นี่ครับถั่วแขกครับ วัตถุดิบนะครับก็จะมีถั่วแขกนะครับ นี่นะถั่วแขก มีถั่วแขกแล้วก็จะมี เต้าซี่นะครับแล้วก็จะมีหมูสับนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมกับพริกแดงจินดานะครับเป็นพริกขี้หนูนะครับ เป็นเมนูที่ว่าไม่ต้องทำซอสนะครับ ไม่ต้องทำซอสเต้าซี่นะครับเต้าซี่ผัดไปเลยนะครับทุกคนสามารถทำทานได้อยู่แล้วนะครับผมเลยเอามาให้ทุกคนชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับแล้วก็ นี่นะครับถั่วแขกนะครับ ใครจะหั่นก็ได้นะครับหรือใครจะเด็ดก็ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตเด็ดนะครับเพราะว่า ถั่วแขกเขาจะมีเยื่ออยู่นะครับเยื่อข้างๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมชอบเด็ดนะครับ เพราะว่าจะเอาอันนี้ออกนะครับเวลาทานจะได้ทานสะดวกสะดวกนะครับ ไม่มีอะไรมากวนใจเรานะครับ แต่ถ้าอ่อนๆเราสามารถหั่นได้เลยนะครับนี่ครับ ก็เด็ดจน ให้ครบจานนะครับ นี่นะครับได้แล้วครับประมาณนี้ประมาณหนึ่งจานครับหนึ่งจานใหญ่นะครับทานได้ประมาณสามคนได้นะครับ สามสี่คนนะครับ ส่วนความสั้นความยาวอันนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะชอบเด็ดสั้นหรือเด็ดยาวนะครับ โอเคนะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องกันต่อนะครับ นะครับกระเทียมเราก็ทุบปกตินะครับ ทุบและสับปกตินะครับ กระเทียมกับพริกนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะใส่มากใส่น้อยครับอันนี้ ดูตามดูตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนพริกเนี่ยปกติเขาก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่เพราะว่า ผมชอบชอบเผ็ดให้มีเผ็ดนิดนึงนะครับถ้าใส่แต่เต้าซี่อย่างเดียวอะ เวลาทาน ผมคนไทยอะครับ <laughs> ธรรมดาคนไทยเนาะจะมีความเผ็ดนิดๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับหรือถ้าใครชอบเผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยนะครับก็ใส่มากก็ได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเต้าซี่นะครับ เป็นเต้าซี่ที่ว่าไม่ได้ทำเป็นซอสครับ เป็นซอสก็มีนะครับ แต่ว่าผมต้องการจะทำให้ทุกคนทำตามได้นะครับ ทำทานได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องทำซอสให้เสียเวลาครับ ผัดแบบอย่างนี้ไปเลยนะครับ ได้แล้วครับ เครื่องครบแล้วนะครับ นี่ครับ เครื่องครบแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปผัดกันนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไปถั่วแขกครับ ล้างนะครับ ล้างสักสองสามน้ำนะครับถั่วแขกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลวกก่อนนะครับ การลวกผมก็จะใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ชูรส น้ำตาล เกลือนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ ปกติถ้าเป็นบางท่านนะครับ ถั่วแขกเนี้ยอาจจะใช้น้ำมันร้อนๆนะครับ เอาน้ำมันร้อนๆแล้วก็ถั่วแขกลงไปทอดแป๊บเดียวแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะชอบวิธีการลวกมากกว่านะครับ เพราะว่าความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เวลาลวกอะผมว่าถั่วแขกจะดูสดกว่า และดูกรอบกว่านะ เวลาทานเข้าไปมันจะได้ความกรอบกว่านะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ รอ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับน้ำเดือดแล้วถั่วแขกลงไปครับอันนี้เราสามารถเช็คได้นะครับ ความกรอบความอะไรเราตามความต้องการได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนิ่มก็ลวกนานหน่อยครับ ถ้าใครชอบชอบแบบติดเขียวนิดๆได้กลิ่นเขียวนิดๆกรอบก็แป๊บเดียวครับ อันนี้ผมจะปล่อยยาวไปเลยนะครับ ผมให้ดูด้วยนะครับ ว่าผมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการลวกนะครับเนี่ยครับ ผมใช้ประมาณนี้ครับลวกดูนะครับผักสีเขาจะเขียวจะสดนะครับ เนี่ยเหตุผลที่ผมชอบวิธีการลวกนะครับ เรามาผัดกันแล้วนะครับ พริกกับกระเทียมครับ ลงไปผัดนะครับผัดให้ มีความหอมของกระเทียมนะครับ แล้วก็ทุกคน นี่นะครับ หมูสับครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ผัดให้เขาสุกเลยนะครับ จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมด้วยนะครับในหมูสับนะครับ ให้หมูสุกเลยนะครับให้หมูสุกเลยนะครับแล้วก็ พอหมูเขาสุกแล้วนะครับนี่ครับ เต้าซี่นะครับใส่ลงไปเลยครับ ถ้าเต้าซี่ใครจะสับสักนิดหน่อยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สับนะผมใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับเป็นเม็ดเลยนะครับ พอหมูสุกแล้วนะครับทุกอย่างหอมแล้วนะครับ ถั่วแขกใส่ลงไปครับแล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยนะครับ ปรุงรสชาติผมจะใส่ ชูรสนะครับนี่ใครไม่ทานชูรสไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้ผมทำให้ดูนะครับทุกคนสามารถเอาไปปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับซอสหอยนางรมผมใช้ของ ลีกุมกี่นะครับแพนด้านะครับนี่ครับยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ทุกคน สูตรเขาจะเข้มข้นมากๆนะครับสูตรเข้มข้นมากๆนะครับ ใส่ไปแล้วนะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ คราวนี้ก็ผัดนะครับให้รสชาติเข้ากันครับ แล้วก็ผมจะใส่แป้งมันฮ่องกงสักนิดหน่อยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เพื่อความเงางามให้เขาเงาเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานครับไปดูครับว่าจะน่าทานไหมครับ ถั่วแขกผัดเต้าซี่หมูสับนะครับ ทำง่ายๆนะครับทำง่ายมากๆนะครับเนี่ยผมตั้งใจจะทำให้ทุกคนชมนะครับแล้วก็เอาไปทำ ทำตามนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ครับเอาไปปรับปรุงแก้ไขได้เลยนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เนี่ยครับถั่วแขกผัดเต้าซี่หมูสับนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมมาทำให้ทุกคนชมนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเหตุผลที่ผม ไม่ทอดนะครับ ถั่วแขกเขายังคงความกรอบอยู่นะครับ มีรสชาติของเต้าซี่ครับ ทานเล่นหรือทานกับข้าวนะครับอร่อยมากๆนะครับ โอเคนะครับทุกคน ถั่วแขกผัดเต้าซี่นะครับผมมาทำให้ทุกคนชมนะครับผิดพลาดประการใดนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ